ผู้คนมากมายต่างรวมตัวกันเพื่อปลดแอกเมืองจากโจรชั่ว มีสูญเสียบาดเจ็บก็ไม่น้อย แต่ก็ช่างเถอะ
นอกจากที่บ้านฉัน ก็มีที่นี่ล่ะค่ะที่อบอุ่น
ที่ City in Time ยินดีต้อนรับสู่เดือนแห่งความรัก กุมภาพันธ์นี้พบกับการประมูลธุรกิจแห่งเมืองแบ็ควอเตอร์ ร้านอาหาร feel good สไตล์ผู้ดีตีนแดง หากอยากได้ feel ปี 1900 มีบริการบาร์เครื่องดื่มที่ชั้น 2 และสำหรับสิ่งนักสูบขอเชิญพบกับธุรกิจบาร์ยาสูบ มีชั้น 2สำหรับพักผ่อนด้วยนะ แน่นอนร้านขายยาก็อยู่ข้างๆนี่แหละ สำหรับคนไม่ชอบความวุ่นวาย ฟาร์มใกล้ๆก็อาจจะเหมาะกับคุณ
คนงานที่นี่เรารักกันดีค่ะ เรียกว่าซี้กันเหมือนพี่น้องเลยก็ได้
กินลมชมวิวไปกับม้าคู่ใจในที่ของคุณ อยู่กับธรรมชาติเหมือนคุณเซน
ของฉันแล้วมันอันเท่านี้
อะไรวะ
มีบ้านพักด้วยนะ แต่ถ้าคุณชอบความตื่นเต้น หรือสร้างปัญหาแถวนี้แล้วล่ะก็ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กน้อยหรือเรื่องใหญ่ อาจมีคนบางกลุ่มมองคุณอยู่
ฉันจะปกป้องเมืองนี้อย่างเต็มความสามารถ ไป ไปล่าหัวไอ้พวกโจรชั่วกัน ในนามของกฎหมาย ฉันขอสั่งให้แกยกมือขึ้น
ไม่ว่าคุณจะเป็นคนแบบไหน ที่นี่ก็คือบ้านของคุณเสมอ
เฮ้ยตายซะ เฮ้ยที่นี่ไม่ใช่ที่ที่พวกแกมาทะเลาะกันนะเว้ย หยุด ยกมือขึ้นคุกเข่าลง